ครับสวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนนะครับที่กำลังมองหาอยู่ได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งกันนำสุภาพฟาร์มครับมื้อนี้ก็ได้แม่ลูกลูกแม่มาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับสองเดือนกว่าไปหาสามเดือนครับ เครื่องดำเปื้อๆพี่น้องเด้อแม่ท้องสร้างอ้างเลือกงัวโพนเด้อครับ ลูกโตสองโตสามเลยครับถือว่าก็บ่แก่ครับเลี้ยงได้เป็นสิบครับพี่น้องเบิ่งลูกสาวงามงาม คือเรื่องหนังกำลังแตกครับพี่น้องสองเดือนกว่าสามเดือน เปิดราคาไว้หมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อส่งให้ฟรีทั่วอีสาน นี่ครับโอนอ่างลาง เนี่ยหนังดีครับเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเราประกันแจ้งขาให้สิบห้ามือพี่น้องเด้อเบิ่งเด้ออาจจะย้อนแสงทั้งนี้ กับเครื่องดำปื้อปื้อเบิ่งหางงามงามกับหัวแม่นี่ครับกกหางใหญ่หัวหางลากดินเลยครับพี่น้องเบิ่งเลย นี่ เบิ่งครับ บามันของแท้พี่น้องเด้อเอาไปเลี้ยงเมื่อวานพี่น้องโทรหาหลายหลาย สายสิใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อ่า ขายผู้ซื้อเด้อครับผู้โทรก่อนบ่ได้ครับ <laughs> ผู้โทรมาทีหลังมันผู้ใดงัวครับนั่นล่ะเมื่อวานก็เด้อ นั่นล่ะ ไปส่งอุดรกุมภาวาปีหมู่บ้านครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับ กุมภาวาปี แม่ลูกสองหมื่นครับ อันนี้หมื่นเก้าพันนะครับนี่นะ ผมว่าน่าเลี้ยงน่าเจ็บกันเอาไปเลี้ยงกินหญ้าพี่น้องมันโพนดีอ้างดีงัวตัวนี้ใจว่าเป็นงัวดูกหมูครับพี่น้อง มือเรื่องน้ำเต็มลางย้อนโอนโตนดีดีเบิ่งเลยครับ นี่ นมก็ดีเด้อพี่น้องนะ ถือว่าได้อยู่นมซี นมซีบ่มีติงพี่น้อง เด็ดงามเด้อครับบ่มีสีบ่มีงามครับ งามพี่น้องเด้อ วนให้เบิ่งกันครับ นี่ครับถ่าย ถ่ายเปิดดีถ่ายบานดีครับถ่ายบ่แหลมดีพี่น้องนะ ถือว่าบ่จ้อยครับงัวแม่นี่มันเป็นงัวทรงนี่ครับงัวอ่างงัวโพน ต้องลูกสาวครับ ลูกสาวก็เด็ดอยู่ถือว่าได้ครับ สองเดือนกว่าเข้าสามเดือนครับพี่น้อง นี่ครับ คือเรื่องยานต้นดีครับมีขวนอยู่หมองนึงครับพี่น้องอ่ะ นี่ ครับ บ่ได้พลาดทิพย์เมื่อวานครับ หายากพี่น้องเอ้อหายางจนละขี่รถจนเบิดน้ำมันบ่แม่นหน่อยจะได้งัวครับบ่แม่นสิหาง่ายๆเด้ครับ หางัวแม่ลูกนี่ แม่นแล้วก็แม่นงัวบ่งามงัวโค้งงัวเนี่ยงัวนั่นมันบ่อึดแล้วพี่น้องเอ้ย ปฏิหาแม่ลูกหาเลี้ยงนี่มันยากอยู่ดิ มันจะหาได้ง่ายๆครับ นั่นแหละ หมื่นเก้าพันครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ ด่วนๆเลยครับ กินหญ้านี่ดีปากง่ายๆนี่ครับบะมันของแท้พี่น้องเอ้ย ครับผมกสิบยาวครับสามนาที ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับที่ติดตาม รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเด้อ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับ